กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทางบ้านด้วยนะครับผมกราบสวัสดีทุกท่านครับผมก็งานนี้เป็นงานใหญ่สุดท้ายนะครับเป็นงานย่อยที่ อ่าฉองแล้วกันนะครับคุณผู้ชมครับก็ทำอ่าเครื่องเล่น ยู เอฟ โอ นะครับผม เครื่องเล่น ยู เอฟ โอ เออเครื่องเล่น ยู เอฟ โอ แต่ว่าเดี๋ยวเราก็จะอ่าผมมองว่าผมอยากอยู่ในแมปนี้มากเลยอ่ะคุณผู้ชมแต่ว่าผมอีกใจหนึ่งผมก็อยากไปปรับปรุงปราสาทให้มันเสร็จนะครับ มันจะได้แบบจบๆไปอ่ะคุณผู้ชมเนาะ เนาะมันจะได้เสร็จไปอ่ะเนาะอ่ะเอางี้เดี๋ยวทำงานนี้เสร็จ งานนี้จบเดี๋ยวพาไปปรับปรุงปราสาทแล้วกันนะครับ เนาะคุณผู้ชมเนาะ เดี๋ยวพาไปปรับปรุงไม่ไม่ไม่มีใครเป็นปราสาทนะไปปรับปรุงปราสาทนะครับผมไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่มีใครเป็นปราสาทไม่ใช่นะ เออเอาเอาเอา โอ้ย เดี๋ยวผมจะไปต่อเอาไอ้นี่เอาไอ้สีเหลืองเนี่ย อ่าเราต้องเอาตัวเครนเนี่ยไปต่อนะครับ นี่นั่นแหละ นี่เลยที่สังคมเขาต้องการนะครับผมเอาละ จากนั้นเราก็กางเครนออกอ่าจากนั้นเราก็ยืดลงมาเลย ชวบ อันนี้ก็จะเป็นการ อ่า โอ้ยบักหามึงเลยอุ้ยไม่ใช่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  ลงได้ปะเนี่ย ทำไมมันหมุนไม่ได้วะผมงงมากเลยอะ เออมันหมุนมันสวิงไม่ได้เนี่ยแล้วมันยกขึ้นก็ยกขึ้นไม่ได้เนี่ย จำกัดมากเลยอะเมื่อผมหมุนแล้วมันผมสวิงแล้วมันสวิงไม่ได้อะคุณผู้ชม อ่าผมสวิงแล้วนะเนี่ยมันสวิงไม่ได้อ่ะเป็นไรอ่ะ อ่า เฮ้ยผมสวิงแล้วนะอ่ะ มันสวิงไม่ได้อ่ะมันเป็นอะไรของมันวะ เออ เรามีวิธีที่แบบว่ารวบรัดตัดตอนครับคุณผู้ชมครับ เฮ้ยโอ้โห เฮ้ยแบบนี้ก็ดีเลยเนี่ยถ้ามันไม่ต้องโอ้โหเต็มเต็มแล้วก็งานเสร็จพอดีอ่ะ โอ้โหแล้วไอ้นี่มันขึ้นไปข้างบนทำไมวะเนี่ย โอ้ ผมรบปวดหัวกับรถคันนี้จริงๆเลยเนี่ยโอ้ก็คือวิดีโอนี้วิดีโอเดียวเลยนะคุณผู้ชมผมไม่ทำอีกนะ ครั้งเดียวพอโอ้โห ยกขึ้นอีกได้ปะ โอ้แล้วผมจะเอาปัญญาไหนไปต่อเอาทีนี้ผมจะไปต่อยังไงนะทีนี้นะ โอ้ ครั้งเดียวนะครั้งเดียวพอนะ วิดีโอเดียวพอนะ เออโอ้โหแม่งควรจะต่อได้ไอ้บ้า เอาโหเสือกเอียงอีกไอ้บ้าเอ้ย นะ โอ้ ยกขึ้นดิ เออ เอาแล้วมึงจะหยุดทำไมแล้วมึงไม่ลงมึงไม่หมุนต่อเรา โอ้โทษโทษโทษครับผม แล้วมันจะหยุดทำไมน่ะ เอาแล้วสวิงกดผมดันสวิงแล้วมันสวิงไม่ได้เนี่ยผมดันสวิงไปแล้วเนี่ย อะไรวะเนี่ย โอ้ ไอ้ชิมันแย่โคตรแบบ โอ้โหคนคนดู คือมีใครขับรถคันนี้แล้วไม่หัวร้อนมากเนี่ย คือคนคนที่ขับแล้วไม่หัวร้อนก็คือคนที่เขาแบบว่าเก็บอาการนะคุณผู้ชม เอาเดินไม่ได้อีกโอ้ คนที่เขาเก็บอาการนะ ผมว่าหัวร้อนกันทุกคนอะ จริงๆคนที่ขับรถคันนี้แล้วไม่หัวร้อนคือคนคนที่เขาเก็บอาการจริงๆผมว่าเขาเก็บอาการโคตรเก่งเลยแหละ นะครับผมเก็บอาการจัดจัดเลยครับ อ่ะ เอาแล้วเอา สะบัดเลยสะบัดเลย สะบัดเลยเออ เจ็ดสิบห้ายัง เอา ต้องได้เจ็ดสิบห้านะครับผม สะบัดเลย สะบัดดิ เออแล้วมึงขึ้นมาทำไมเอา เอาเราเอาลงไปดิเอา เอาขึ้นมาทำไมอ่ะ เอาขึ้นมาด้วยทำไมนะปะโถเอ้ยลงไปดิเอา เอา เอา เอาเอาแล้วยกขึ้นดิพี่ เอาแล้วพี่ขึ้นมาได้ไงวะเนี่ยเอา เอาขึ้นไปดิพี่เอาโอ้มันสุดแล้วฮะ โอ้กระบอกไฮดรอลิกโอ้แน่ผมเพิ่งเห็นกระบอกไฮดรอลิกคุณผู้ชม ผมกระบอกไฮดรอลิกมันยาวจังวะ อ๋อแล้วทำไมมันทำยาวอ๋อแล้วถ้าอย่างนี้ผมจะขึ้นไปยังไงอ่ะ อ๋อเออเอาเอาออนใหม่แล้วกันเนอะ <laughs> เอาใหม่แล้วกันเนอะ บั๊กเฉยเลยวะ เออ มันบั๊กครับมันบั๊กมันบั๊ก อะไรมาผมงงมากเลยนะ งงจัดเลยนะ <laughs> ผมไม่เคยเห็นนะ โอ้ อ่า เอา เอาเฮ้ยเอาเอาปัญญาโอ้ จริงครับคนที่เขาขับรถคันนี้เราไม่หัวร้อนอ่ะผมว่าเขาเก็บอาการครับ เพื่อแบบว่าไม่ไม่ให้เสียอาการไงไม่ให้เสียอาการแบบว่า อาการอะ แต่ผมว่าหัวร้อนกันทุกคน ไม่ขับยากชิบหายแล้วตัวต่อแม่แล้วบังคับไม่ไม่อิสระเลยครับ บังคับแบบไม่ไม่มีอิสระเลยอ่ะ เจาะไปเจาะไปนะครับผม เจาะไปดีลงไปดี เอา ไอ้บินดิเอาบินดิเอา เอาแล้วมึงจะขึ้นมาด้วยทำไมนะเอา เอา ไม่ไม่คือผมคือผมแบบว่าผมกวนตีนมันไงคุณผู้ชมผมคือมันให้เอาดินมาเคาะข้างบนใช่ไหมผมไม่เอาเคาะผมเคาะด้านล่างเลยอะ <laughs> ผมเคาะด้านล่างอะคือผมกวนตีนมันเฉยๆเนี่ยผมกวนมันอะมันมันเป็นเออหรือมันบั๊กมันมั่วอะไรไปหมดแล้วน่ะ ผมกวนมันเฉยๆน่ะ ผมยอมรับว่าผมก็กวนตีนพี่แต่พี่ก็กวนตีนผมเหมือนกัน ต่างคนต่างกวนตีนเสมอกันหนึ่งหนึ่ง จุ๊บบวบ เออ เห็นไหมต่างคนต่างกวนตีนเนาะคุณผู้ชมเนาะ โอ้โหแย่แย่จัดอันนี้แย่จริง อะไรของมันแล้วเนี่ย โอ้โห อ่ะแล้วผมจะเอาขึ้นยังไงวะเนี่ย อ่ะผมเอาขึ้นมาดิ อ่ะผม reset นะ โอ้ reset มันก็อยู่ท่านี้ แล้วจะทำยังไงเนี่ยคุณผู้ชม โอ้ผมมึนหัวไปหมดแล้วน่ะ อ่ะอันต่อไปแล้วกันเด้อ ต่างคนต่างกวนตีนเสมอกันหนึ่งหนึ่งแล้วกันนะคุณผู้ชมเนาะ อ่ะมาอันนี้ดิอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้อันนี้อันนี้ อ่ะ คือคือพอแล้วนะคุณผู้ชม คือผมทำแค่ครั้งเดียวพอคือผมไม่ค่อยอยากจะจับสักเท่าไหร่หรอกไอ้รถไอ้เนี้ย มันมันมันบ้าบอมากเลย บ้าบอมากเลยนะครับ อ่ะทำไมมันสวิงไม่ได้นะ เออ มันควรที่จะโอ้โห คือมีปัญหาแค่รถคันเดียวนะไม่ไม่ไม่ได้มีปัญหาแบบเป็นทั้งเกมนะ โอ้สวิงก็ไม่ได้เออ พอสวิงปั๊บแม่งไม่ตรงอีกโอ้ ลงโอ้โห ยังลงไม่ไปถึงไหนแล้วมึงเต็มแล้วเหรอ ยังลงไม่ไปถึงไหนแล้วมึงเต็มแล้ว โอ้โหแล้วผมจะหมุนมาเออ ก็ลงไปดิเป็นอะไรนะ เออลงไป เฮ้ยเออนั่นแหละโอเคขึ้นมานะผม ค่อนข้างที่จะลำบากนะครับโอเคคนดูก็ เอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ผมพอแล้ววิดีโอหน้าเดี๋ยวทำอย่างอื่นไปเลย นะครับคืองานนี้ผมจะรวบรัดตัดตอนมากๆเลยนะคุณผู้ชมครับเพราะว่า งานสร้างเครื่องเล่น ยู เอฟ โอ ผมจะรีบทำให้มันจบสักทีนะครับว่าในในเนี้ยมันจะมีคนมาเดินหรือเปล่าถ้าทำจบแล้วนะครับสวัสดีครับ